เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน คุณกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะ พอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิต เพื่อความสุขความสำเร็จแล้วก็ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในและก็ภายนอกไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันได้นำหนังสือเกษียณอย่างสง่านะ โดยคุณภัทรฉลาดแพทย์เนี่ยเอามาฝากคุณผู้ ผู้ฟังนะคะ ว่าเกษียณอย่างสง่าแล้วก็ร่ำรวยความสุขน่ะเป็นอย่างไรค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวดิฉันเองเนี่ยค่ะก็เริ่มวางแผนนะคะ ที่จะเกษียณในความหมายของคำว่าเกษียณเนี่ยค่ะ เขา เขาบอกว่ามันไม่ใช่การหยุดทำงานนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เอ่อ การที่เรายังอยู่ในช่วงการทำงานก่อนการเกษียณน่ะสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นต้นทุนที่ดีที่จะส่งผลชีวิตหลังเกษียณนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าการเกษียณเนี่ยเป็นการสิ้นสุด แต่ความจริงแล้วค่ะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการทำงาน แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งคุณพัชระ ภัทรฉลาดแพทย์เนี่ยค่ะ ก็ได้เสนอแนวทางในการเกษียณที่น่าสนใจนะคะ แล้วดิฉันก็มีความรู้สึกว่า อืม เกิดความกระตือรือร้นขึ้นมาที่เราจะต้องวางแผนอย่างจริงจังนะคะ ในชีวิตต่อไปค่ะ ที่เราจะทำต่อไปนะคะ ซึ่ง ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองภาคค่ะ ในภาคแรกเนี่ย ท่านพูดถึงในเรื่องของชีวิตสง่างาม รวยความสุขหลังเกษียณนะคะ แล้วก็คือการเดินตามความฝันที่เราจะทำอย่างไรนะคะ ที่จะให้ชีวิตหลังเกษียณที่ออกจากงานแล้วเนี่ย มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้วท่านได้ยกคำกล่าวของเจ้าของวลีที่บอกว่าถ้าคุณต้องการเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้ คุณต้องหาเหตุผลต้องมีอะไรมากระตุ้น ให้คุณต้องการจะใช้ชีวิตที่สนุกสนานต่อไปเรื่อยๆ ไม่ใช่การพักผ่อนนอนหลับอย่างเดียวนะคะ ประโยคนี้ คนที่พูดก็คือลีกวนยูค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์นะคะ ซึ่งเขาแก่ตัวลงแล้วเขาก็ยังคงเป็นคนที่มีไฟแล้วก็เข้าใจโลกที่เปลี่ยนไปตลอดเวลานะคะ เขาชอบพูดคำว่า that is life นะคะ นี่แหละชีวิตนะคะ เวลาที่เขาเจ็บป่วยปวดข้อปวดเข่ากำลังวังชาลดลง เขาก็จะบอกว่านี่แหละชีวิตนะคะ เวลาที่เขาโดนไฟตรงข้ามทางการเมืองฟ้อง เขาก็จะพูดว่านี่แหละชีวิตนะคะ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นเสมอ โดยค้นหาสิ่งดีๆค่ะ แล้วก็ จริงๆแล้วลีกวนยูนะคะ เคยให้สัมภาษณ์กับคุณสิทธิชัยหยุ่น นักหนังสือพิมพ์ชื่อดังของเมืองไทย เมื่อหลายปีก่อนค่ะ ในการให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะมีอายุถึง แปดสิบสี่ หรือ แปดสิบห้า เพราะว่า คุณแม่ของเขาเนี่ยเสียตอนอายุ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ คุณพ่อของเขาจากไปตอน อายุ เก้าสิบสี่ เพราะว่าคุณพ่อว่ายน้ำทุกวันแล้วก็หาเรื่องทำตลอดเวลา เขาก็เลยคำนวณว่าตัวเองน่าจะมีอายุยาวนานถึงตรงกลางระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ <coughs> ตอนอายุ เจ็ดสิบสาม ค่ะ ขณะที่เขาขี่จักรยานเนี่ยเขาก็ ลีกวนยูก็แน่นหน้าอกค่ะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นขี่ก็มีอาการหนักขึ้นนะคะ ทั้งๆที่เริ่มต้นขี่จักรยานได้แค่ ห้า นาทีก็เลยไปไปตรวจกับคุณหมอ พบว่ามีเส้นโลหิตบางเส้นเนี่ยตีบในหัวใจก็เลยต้องรีบทำบอลลูนหัวใจนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าถ้าผมไม่รีบไปให้คุณหมอตรวจเนี่ยสงสัยอาจจะต้องมองเท่งในตอนอายุ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ได้เหมือนแม่นะคะ ตอนนั้นนะคะ เอ่อ เขาก็รอดมาได้แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ตอนอายุ แปดสิบสี่ นะคะ เขาก็หกล้มค่ะ ซึ่งเป็นปีที่พ่อเขาบอกว่าหกล้มต้องนั่งรถเข็น เขาก็เลยระมัดระวังค่ะ แล้วก็ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย ลีกวนยูเนี่ยก็แนะนำคนชรา ในสิงคโปร์ว่าจะต้องไม่แยกตัวเองไปอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวค่ะ เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม แล้วก็บอกว่าสำหรับคนที่อายุมากขึ้นต้องมีความสนใจอะไรเป็นพิเศษค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณอายุ ห้าสิบห้า และ และบอกตัวเองว่าจะเกษียณเพื่ออ่านหนังสือเล่นกอล์ฟและดื่มไวน์ ผมว่าคุณเสร็จแน่ๆ เพราะว่าหลังจาก สองสาม เดือนคุณจะเริ่มเบื่อไม่มีอะไรทำ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต คุณจะเริ่มเหี่ยวทั้งร่างกายแล้วก็หัวใจค่ะ ดังนั้นนะคะ คำแนะนำจากลีกวนยูเนี่ยนะคะ ต้อง ก็คือต้องหาเรื่องที่ตนเองสนใจมาทำ แล้วก็ต้องหาอะไรที่ท้าทายตัวเองตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในหนังสือเกษียณอย่างสง่า แล้วก็ร่ำรวยความสุข เขาก็เลยบอกให้เรานะในตอนแรกเนี่ยให้เดินตามความฝันของเราค่ะ ว่าเราอ่ะอยากจะมีชีวิตอย่างไรนะคะ ถึงเวลาที่เราต้องเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเสียทีค่ะ แล้วก็บอกว่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ลองดูความฝันที่ยังคงอยู่นะ เพราะว่าความฝันของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่เราบอกได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ความฝันเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ที่ไม่มีข้อบังคับ ไม่มีข้อผูกมัด หลายคนอาจจะลุกขึ้นมาประกอบอาชีพที่ตนเองฝันอยากทำ ทำร้านเบเกอรี่ ทำร้านกาแฟ ร้านหนังสือ สร้างสรรค์งานศิลปะ งานฝีมือปลูกต้นไม้ หรือออกไปช่วยเหลือชุมชน อยู่บ้านพักผ่อนเดินทางท่องเที่ยว หรือไปปฏิบัติธรรมก็ได้ค่ะ ซึ่ง ผู้เขียนบอกว่าความฝันเนี่ยไม่มีวันตายค่ะ ขออย่างเดียวที่ได้ทำก็เป็นสุขค่ะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ เป็นมีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะช่วยทำให้เรามีความสุขได้หลังเกษียณค่ะนะคะ แล้วก็สิ่งแรกก็คือการตัดสินใจเกษียณเนี่ย ผู้เขียนบอกว่าอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ค่ะ ควรมีเหตุมีผลนะคะ ว่าเราเกษียณแล้วเราจะทำอะไรอยากทำอะไร แล้วก็ควรที่จะต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ซึ่งการเตรียมเนี่ยมันจะเตรียมอยู่สองเรื่องสำคัญก็คือกำลังแล้วก็ปัจจัยค่ะ กำลังเนี่ยก็จะหมายถึง กำลังใจค่ะสิ่งแรกนะคะ แล้วก็กำลังกายค่ะ ซึ่งกำลังใจเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่านะเราวางแผนอย่างไรนะคะ การเตรียมกำลังใจนั้นคุณเขาได้ผู้เขียนได้ยกคำพูดของคุณหมอเฉกนะคะ ที่มาพูดว่า คุณหมอเฉกเนี่ยเป็นคุณหมอเฉกธนศิรินะคะ เป็นแพทย์ที่ปัจจุบันเนี่ยก็อายุมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ท่านก็มาบอกว่าการเตรียมกำลังใจที่ดีก็คือต้องหัดใช้ชีวิต ให้มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายที่สุดค่ะ หมั่นทำบุญกุศลเจริญสติทำสมาธิเท่าที่โอกาสจะอำนวย แล้วก็พยายามฝึกจิตไม่ให้หลงตัวเองนะคะ พยายามฝึกตนให้เป็นคนทันโลก แล้วก็มีกิจกรรม ต่างๆทำตลอดเวลานะคะ รวมทั้งอย่าพาตัวเองไปอยู่ในที่มีความขัดแย้งหรือสร้างหนี้สินค่ะ แล้วก็ถ้าอยู่เฉยๆก็พอมีพอกินแล้วเนี่ยก็อย่าเสียเวลาที่จะทำอะไร ที่เปล่าประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ บางครั้งเนี่ยแม้เราจะมีเงินมากเนี่ยเราอาจจะไม่มีแรงใช้เงิน แล้วก็ไม่มีแรงเลี้ยงหลานๆตามใจที่เราปรารถนา ดังนั้นนะคะการที่เราต้องสร้างกำลังใจแล้วก็เตรียมกำลังกายไว้เพื่อการเกษียณเนี่ยก็จำเป็นมากๆค่ะ แล้วก็ผู้เขียนก็ยังได้พูดถึงปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยในผู้เกษียณแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่บางทีเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นคนในวัยเกษียณเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะพบในเรื่องของความเสื่อมของสติปัญญา เช่นความจำเสื่อม ภาวะซึมเศร้า แล้วก็ภาวะสับสนนะคะ หรือทางกายก็อาจจะมี อาการกั้นปัสสาวะไม่ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะพบว่าหกล้มบ่อยค่ะ เพราะว่ากระดูกเสื่อมไปตามวัย การยกเท้าข้ามสิ่งกีดขวางก็ทำได้ยากขึ้น การเคลื่อนไหวทางกายก็มีความลำบากมากขึ้นนะคะ หรือบางคนที่กินยาเป็นประจำก็มีผลกระทบจากการใช้ยาค่ะนะคะ แล้วในหนังสือเล่มนี้เขาก็แนะนำวิธีการกินอาหารการ ใช้ยารักษาโรคนะคะ ซึ่งดิฉันว่าก็น่าสนใจค่ะ แล้วก็จริงๆก็เป็นข้อมูลที่เราก็เคยอ่านเรียนรู้มาแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกเราเขาบอกถึงบันไดสิบขั้นที่ต้องเตรียมเพื่อการเกษียณอย่างมีความสุขค่ะ ขั้นแรกก็คือในเรื่องของการออมเงินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ซึ่งอันนี้ดิฉันก็ต้องขอบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เพราะว่ายิ่งเราออมเงินเร็วเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งเรียกว่ามีความพร้อมมากขึ้นนะคะ ขั้นที่สองเขาบอกว่าให้สร้างแผนการออมเพื่อการเกษียณเสียแต่เนิ่นๆ จริงๆแล้วนะคะ เราควรที่จะออมเงินตั้งแต่จบมาทำงานนะคะ แต่ด้วยความที่บางครั้งอะค่ะ อยากบอกว่าเราก็จะมีภาระต่างๆนู่นนี่นั่นตลอดเวลา ทำให้การออมเงินเราไม่สามารถออมได้ ดังนั้นนะคะ จนถึงวัยร่วงเลยมาขนาดนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องตัดสินใจที่จะทำอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ขั้นที่สามก็คือศึกษาแล้วก็ติดตามข้อมูลเรื่องการเงินออมเพื่อเกษียณให้มากที่สุดค่ะ อันนี้ก็จำเป็นค่ะ และขั้นที่สี่นะคะ เขาบอกว่าศึกษาเครื่องมือในการออมแล้วก็ลงทุนใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ โดยเฉพาะ หนังสือเล่มนี้เขาแนะนำการเลือกประกันชีวิตแบบบำนาญค่ะที่จะจ่ายเงินให้เราเป็นงวดๆหลังครบอายุสัญญาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะนะคะขั้นที่ห้าเขาบอกลงทุนโดยใช้สมองค่ะ แล้วก็อย่าเสี่ยงลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้ค่ะขั้นที่หกก็คือเตรียมการทำงานหลังเกษียณค่ะอยากบอกว่าหลายคนคิดว่าการเกษียณเราไม่ต้องทำงานจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะการเกษียณแล้วทำงานที่ชอบต่างหากนะคะเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นหลังจากเกษียณไปแล้วเนี่ยบางคนอาจจะฝืนใจทำงานที่ไม่ชอบมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ตั้งใจว่าต่อไปเนี้ยฉันไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแล้วดังนั้นฉันขอทำในสิ่งที่ชอบบ้างนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะปรับแผนค่ะหมายความว่าบางทีมันก็อาจมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่ทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายขึ้นได้ทำให้เงินก้อนที่เราตั้งใจ มีจำนวนหนึ่งเนี่ยลดลงดังนั้นเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนแผนค่ะ แล้วก็ขั้นที่แปดก็ติดตามประเมินความก้าวหน้าอย่างสม่ำเสมอขั้นที่เก้าก็คือวางกลยุทธ์ให้เหมาะสมค่ะส่วนขั้นที่สิบก็คือสร้างแรงบันดาลใจให้ยิ่งใหญ่ค่ะโดยเฉพาะถ้าเรามีความใฝ่ฝันที่อยากจะมีอยากจะได้ไว้บ้างเช่นอยากจะมีความสุขสบายยามแก่หรืออยากจะท่องเที่ยวเราก็ควรที่จะ สร้างแรงบันดาลใจจากตรงนี้ส่วนตัวดิฉันก็มีความฝันที่อยากเดินทางรอบโลกก่อนก่อนที่จะแก่นะคะวันนั้นเนี่ยดิฉันก็จำเป็นที่ต้องวางแผนอย่างจริงจังค่ะนะคะอันนี้คือการเตรียมตัวค่ะ แล้วก็ผู้เขียนบอกว่าเก้าเหตุผลที่เราต้องเริ่มวางแผนการเงินก่อนการเกษียณเนี่ยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเพราะชีวิตนี้มีความไม่แน่นอนค่ะแล้วนอกจากนี้สองเพราะว่ามนุษย์น่ะ มีอายุยืนยาวมากขึ้นทุกวันค่ะแล้วก็นะคะจริงๆแล้วเนี่ย สามก็คือการวางแผนการออมเงินเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเรามีเข็มทิศค่ะสี่เหตุเพราะว่าค่านิยมของบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ มันจะไปเหมือนทางตะวันตกมากขึ้นนะคะ ครอบครัวลูกๆเราก็จะแยกย้ายครอบครัวออกไปนะดังนั้นนะคะ เมื่อเราเกษียณหรือเราแก่ตัวไปเราก็อาจจะต้องอยู่คนเดียวดังนั้นการมีเงินไว้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่าครองชีพในอนาคตนั้นมันแพงขึ้นค่ะ แล้วก็การวางแผนทางการเงินในข้อที่หกนะคะจะทำให้เรารู้เท่าทันตัวเองข้อที่เจ็ดนะคะมันก็จะทำให้เราเกษียณอายุได้เร็วขึ้นค่ะข้อที่แปดค่ะ วันหนึ่งที่ไม่มีเราแล้วเนี่ยคนที่เรารักจะได้ไม่ลำบากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงินไว้สักก้อนหนึ่งแล้วก็จากไปโดยที่ไม่ได้ทิ้งภาระไว้ให้กับคนข้างหลังเนี่ยเขาก็ไม่ลำบากค่ะข้อที่เก้าค่ะเพราะมีเงินไว้หาประโยชน์เนี่ยจะได้โอกาสดีๆเพิ่มมากขึ้นค่ะนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ การเตรียมเงินการวางแผนทางด้านการเงินเนี่ยก็จำเป็นค่ะที่จะต้องวางแผนสำหรับเงินออมเงินการศึกษาของลูกเงินเกษียณของตัวเรานะคะเงินฉุกเฉินเงินสำหรับให้พ่อแม่นะคะหรือเตรียมไว้การลงทุนหลังเกษียณเราก็ต้องเตรียมไว้ค่ะดังนั้นเนี่ยการที่จะต้องออมเงินไว้เท่าไหร่เนี่ยค่ะเขาก็มีวิธีง่ายๆที่คิดง่ายๆว่าสมมุติว่าเราคิดว่าเราจะใช้เงินหลังเกษียณเนี่ย เอ่อ เดือนละเท่าไหร่ก็คูณจำนวนเดือน แล้วเราคิดว่าเอ้ย เราน่าจะอยู่มีชีวิตอยู่ต่อไปอีกกี่ปีก็คูณจำนวนปีนะคะ เราจะใช้ต่อเดือนเท่าไหร่ก็คูณไป เราก็จะได้ตัวเลขคร่าวๆค่ะนะคะ เอ่อ ตัวเลขคร่าวๆที่เขาประมวลผลออกมาว่า เอ้ย คนที่เกษียณอายุไปแล้วหลัง หกสิบ ปีน่าจะต้องมีเงินก็ประมาณ สี่ถึงหก ล้านบาทคร่าวๆใน ในตอนนี้ค่ะ แต่ดิฉันว่ามันน่าจะเกินแล้วค่ะ เพราะว่าเงินเฟ้อมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าค่าของเงินมันลดลง ดังนั้นนะคะ เราจำเป็นที่จะต้อง <coughs> ขอโทษนะคะ ออมเงินให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ การทำธุรกิจที่เหมาะกับคนวัยเกษียณจริงๆ ก็ทำในสิ่งที่เรา เอ่อ เรียกว่ามีพละกำลัง แล้วก็ไม่ควรใช้เงินออมของเรามาทำควรเป็นเงินที่เราเตรียมสำหรับเพื่อการ การลงทุนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิด เอ่อ คิด worst case หมายความว่า เลวร้ายที่สุด หมายถึงเลวร้ายที่สุด ถ้าเงินก้อนนี้มันขาดทุนไปเนี่ย มันไม่เดือดร้อน อันนี้เราสามารถทำได้ค่ะ แต่ส่วนถ้าอย่าเราเอาเงินเรียกว่าเอาเงินที่ เอ่อ เป็นเงินอนาคตออกมาใช้ก่อนเนี่ย ไม่แนะนำค่ะ ผู้เขียนก็ไม่แนะนำนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะจัดสรรปันส่วนนะคะ แล้วนอกจากนี้เราต้องคิดก่อนที่จะทำการลงทุนก็คือ อายุนะคะ และสุขภาพของผู้ที่ลงทุนเนี่ยสำคัญ ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนก็สำคัญค่ะ แล้วเวลาในการติดตามการลงทุนเนี่ยก็สำคัญ แล้วก็ ความเสี่ยงที่เรายอมยอมรับได้ นอกจากนี้นะคะ ก็สิทธิทางภาษีเราก็ควรที่จะคิดด้วยนะคะ นอกจากนี้การลงทุนที่น่าสนใจนะคะ เขาบอกพูดถึงเรื่องการฝากเงินเพื่อความ มั่นคงเนี่ยนะคะ ควรฝากในความเสี่ยงต่ำและเข้าใจง่าย มีสภาพคล่องสูง หมายความว่า เอ่อ ดิฉันเองก็ฝากในหุ้นนะคะ หุ้นที่เป็น เอ่อ ของธนาคารที่เราสามารถที่จะเบิกถึงแม้ว่าผลกำไร หมายความว่าผลตอบแทนอาจจะน้อยบ้าง แต่เราสามารถที่จะถอนออกมาได้ง่าย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องเลือกในสภาพคล่องสูง แล้วก็มีความสะดวกนะคะ รวมทั้ง เอ่อ มีความเสี่ยงต่ำด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูนะคะ รวมทั้งใครที่จะลงทุนในเรื่องหุ้นในสมัยนี้ก็ มีการเทรดหุ้น คนชวนทำเรื่องหุ้นเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าสิ่งใดก็ตามที่เราไม่มีความรู้ตัวดิฉันเองก็มีบทเรียนมาแล้วนะคะ คือบางทีเราเหมือน เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรนะคะ ดิฉันไม่เคยเข้าใจเลยนะคะ มันจะเป็นหลักการของคนที่จะชวนเราลงทุนแล้วก็บอกว่า เออ ขอยืม วันเดียวนะคะ หรือดึงเงินตรงนั้นมาใช้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็อย่าไปหลงเชื่อ เราควรมีสติให้มากๆนะคะ นอกจากนี้ผู้เขียนบอกว่านะคะ การทำพินัยกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมในขั้นสุดท้ายของชีวิตก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ แล้วก็ควรศึกษาแล้วก็ทำไว้ก่อนนะคะ มันการทำพินัยกรรมไม่ใช่การแช่งตัวเองนะคะ แต่เป็นการที่ทำให้มัน เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่เกิดปัญหาเมื่อเราจากไปค่ะ แล้วก็บทสรุปสุดท้ายของชีวิตเนี่ยค่ะ ชีวิตใหม่หลังเกษียณเนี่ยเราควรที่จะเลือกเองนะคะ แล้วก็สำคัญสำหรับเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญมากๆนะคะ ก็ควรเตรียมกายเตรียมใจมากกว่านะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราอะค่ะ ใช้ชีวิตมาระดับหนึ่ง ดังนั้นบทเรียนในการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมาย ควรเอาบทเรียนนั้นน่ะเอามาใช้แล้วก็มีความสุข แล้วก็มาสร้างประโยชน์หลังเกษียณกันดีกว่าค่ะ ซึ่ง ใน ตอนท้ายของหนังสือค่ะ เขาก็จะพูดถึงนะคะ วิธีการหลังเกษียณมีทั้ง การอ่านหนังสือการเขียนหนังสือนะคะ ว่าเราจะเขียนหนังสือยังไง การวิ่งนะคะ การปั่นจักรยาน การออกกำลังกาย การเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงแมว เลี้ยงสุนัขนะคะ การฝึกชี่กง ฝึกไทเก๊ก อ่า แล้วก็มีสิ่งต่างๆ การเลี้ยงหลานนะคะ รวมทั้งการทำสิ่งต่างๆ ที่เราชอบหลังเกษียณ เขาก็ผู้เขียนก็ยกตัวอย่างมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาสวยงาม การปลูกต้นไม้ การเข้าวัดทำบุญ แล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีจิตใจที่สงบแล้วก็ผ่อนคลายได้หลังเกษียณค่ะ เพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราค่ะ ว่าเราจะวางแผนยังไงนะคะ แต่อย่างน้อยอะค่ะ เรามีการเตรียมตัวไว้ก่อน แล้วก็เข้าใจไว้ก่อนตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย ก็จะเป็นการดีกับตัวเรานะ ดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นตอนนี้ยังไม่สายค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็เริ่มไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยอายุ ห้าสิบห้า แล้วเนี่ย ดิฉันก็ยังคิดว่ามันก็ยังไม่สายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันนี้เรามาเริ่มต้นที่จะ เอ่อ มีความสุขหลังเกษียณของเรากันนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่รัก ซึ่งตอนนี้ ดิฉันก็พูดได้เต็มปากว่า ดิฉันได้มีโอกาสทำในสิ่งที่รักแล้วในทุกๆวันค่ะ อย่างเช่นรายการพอดแคสต์ที่ทำอยู่ในทุกๆวันนี้ด้วยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชม เอ่อ รับฟัง เอ่อ พอดแคสต์สาวน้อยท่องโลกของเราค่ะถ้าคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยกดแชร์นะคะ แล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ